ไปฟังความในใจของพิธีกรคนสวยอย่างจ๋าณัฐฐาวีรนุชครับ หลังจากที่มือฉกตกสวรรค์อย่างสาวเจนี่นะฮะยืนยันผ่านสื่อว่าไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้รักของเธอกับหนุ่มกึ้งร้าวครับ
ยอมรับว่าเบื่อและไม่อยากจะพูดถึงเรื่องของอดีตแฟนหนุ่มไฮโซกึ้ง-เฉลิมชัยสักเท่าไหร่ค่ะ นักแสดงสาวจ๋าณัฐฐาวีรนุชที่ล่าสุดก็ไม่ขอออกความเห็นเรื่องที่นางเอกสาวเจ้าของฉายา มือฉกตกสวรรค์เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณออกมาย้ำว่าไม่ได้เป็นมือที่สามแย่งผู้ชายจากใคร ส่วนที่แมงเมาส์ลือกันว่า เจ้าตัวลงทุนจ้างนักสืบแกะรอยความสัมพันธ์กึ้งเจนี่นั้น สาวจ๋าก็รีบปฏิเสธว่าไม่เคยอยากรู้เรื่องของใคร นอกจากเรื่องของตัวเองค่ะ
ไม่มี ไม่เคยจ้างนักสืบไม่เคยจ้างเลย แล้วก็สำหรับจ๋าเนี่ยพอเรื่องเนี่ยจ๋าก็จะอยากรู้เรื่องของตัวเอง แต่ว่าเป็นเรื่องของคนสองคนพอ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากเรื่องของจ๋าสองคนแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรของใครเนี่ยจ๋าไม่รู้แล้วจริงๆอืมก็จะมีได้ยินบ้างตามเวลาเมื่อคนเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยจ๋าก็ไม่รู้แบบไม่ได้ไปตัดสินแล้วว่าอะไรคืออะไรอะไรเงี้ยคือถือถือว่ามันไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เคยไปจ้างนักสืบ
ไม่เคย
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวเปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อณัฐฐาวีรนุชทองมีหลังเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่ เป็นวรัญชยาจินดารักษ์วงศ์ได้ปีกว่านั้น สาวจ๋าก็ชี้แจงว่าเป็นเพราะหมดเคราะห์ร้ายแล้ว ก็เลยอยากกลับมาใช้ชื่อเดิมอย่างที่เคยเป็นค่ะ
จริงๆ ชื่อจ๋าเราต้องบอกว่าเราเชื่อเราเชื่อว่าชื่อที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้คือชื่อที่ที่ประเสริฐที่ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนที่ตั้งให้เราท่านก็ขอเอาไว้ว่าแบบเออไม่สบายใจในเรื่องของอุบัติเหตุ ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอให้ให้เปลี่ยนในในความเชื่อความสบายใจ ถ้าเราทำอะไรให้เราบุพการีเราสบายใจก็เป็นเรื่องที่ดี จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นชื่อไหนก็เป็นเราอยู่ดีอะค่ะแต่ว่าพอพอพ้นไปแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากใช้ชื่อเดิม เพราะว่าชื่อเดิมมันชื่อเราตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ยค่ะ
โดยสาวจ๋ายังเปิดใจถึงเรื่องดวงชะตาในปีนี้ว่าดีสุดๆเลยล่ะค่ะ หลังเพิ่งไปเช็คดวงมา โดยเฉพาะเรื่องงานที่รุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ส่วนเรื่องความรักเจ้าตัวก็บอกว่า หมอดูก็ทักว่ามีดวงจะได้เจอผู้ชายดี จริงใจไม่หลอกลวงเหมือนที่ผ่านมาค่ะ